พี่น้องมาเอาเห็ดปวกอีก มาเอาหมองหมู่ว่านเนี่ยแหละนี่ เห็นอยู่ดอกเดียวนี่แหละเออเห็นสองดอกอืม อืม นี่ค่ะ เอาเอาบดเมื่อวานก็ขึ้นมาอีกนี่ เห็ดปวก เห็น ดอกน้อยๆหนึ่งเห็ดปวกทางมัน ดอกไม่ใหญ่ ปวกจิก พี่น้อง บ่เห็นเห็ดปวกก็เห็นหน่อไม้ได้บาทนี่เบิ่งแน่นี่หน่อไม้หน่อบักงามๆนะ ออกมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ เห็นนี่แล้ว บัดนี้หันเทมาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเห็ดมันบ่ได้แล้ว เสียมกับเรามา น่ะ มีจิ้มเอาพี่น้องบ่ได้เอาเสียมมา อืม ไม่ไร โอ้ยมีดก็ได้เนาะอืมเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย สิหักเอาเด้อ อืม ฉลุสลิอยู่ อืม บ่ได้แนวหนึ่งค่ะเอาแนวหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะขาเทินมาแล้ว หักเอาแหนงมันก่อน สิได้กินน้ำหน่อไม้นี่แหละ บ่ได้เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ โอ้ยมีดพี่น้องเอ้ยก็เราอุกใจ อืม เห็นบ่คะมาเบิ่ง พี่เห็นบ่ หาหน่อไม้ยังสิได้กินกว่า คนเขาอัน เดี๋ยวเขาอันหน่อไม้เขาบ่ค่อยสนใจพี่น้องเขาไปหาแต่เห็ดปวก ข่อยน่ะไปข่อยก็ได้อยู่พี่น้องคะเนาะบ่มีคนเอาน้องมาหน้า นี่โอ้เขาสิได้หน่อไม้แกงกินตอนเที่ยงนี่ล่ะบัดนี้ อืมเนาะโอ้ มันยังน้อยอยู่นี่ นี่ก็เอาด้วยพี่น้องเลย กำลังขึ้น แกงแซ่บเบิด อืม อืม โน่มัน ใส่มือกุด <laughs> แต่ว่าหน่อไม้ไรมันเอาง่ายดอกพี่น้อง เห็นปะ แม่งมันเขาก็เอา โอ้ยให้เติบแล้ว ต้น แล้วเห็นอีกแล้วพี่น้อง พุ่นอ๋อตัว ให้เห็นหน้าคนหานำพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเหืออยู่ในป่าผู้เดียวเด้อ อยู่แถวแถวเฮือนนี่แหละตอนตาปูเฮานี่แหละ เฮ้ยฮ้อน ทนได้หลายเติบแล้วนะ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียวก้นเสียวดากอะพอแล้ว เข้าไป <laughs> เข้าไปในดอนตาปูไหม คนคิงลูกหยาบหยาบพี่น้องค่ะ คือมีคนเอิร์ดนี่แหละหันหลังบ่มีไผ เมื่อย บ่ได้เฮ็ดก็ได้หน่อไม้พี่น้องค่ะ อืม สิปอกไว้แกง หน่อไม้สดๆเลยเด้นี่คน ขนาดบ่ได้มีเสียมแล้วก็หาลวดๆเลยพี่น้องหาแบบพี่น้องเข้าใจความรู้สึกบ่ค่ะว่าหาหาแบบว่า หาแบบระแวงอะ <laughs> หาแบบระแวงหาแบบย่านผีอ่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหมู่เขาไปนำ อืม เห็ดปวกเขาบ่มี กดในหลายเติบได้พ่อแกง สิปอกแล้วแบบนี้ ปอกหน่อไม้ เห็ดก็ได้เท่านี้ บ่มีเห็ดก็ได้ แล้วเขาเจ้าไปหาสมาโพดโพดเนาะออนซ่อนเห็นคลิปเขาเจ้าเบิ่งคลิปเขาโอ้ยแต่ละคน เต็มตะกร้าเต็มตะกร้า มันต้องไปทางพูนทางตีนผู้พี่น้อง ไปไกลๆห้ามไปไกลบ่ได้ ยากลูกยากเต้า ไปชั่วโมงหนึ่งก็ ตายแล้วลูกก็ได้ มาหน้าถ้าบ่เห็นมันมันมันไห้มันแอว มันอยู่อยู่กับพอมันพักเดียว เวลานั้นมันก็แอบพอมันว่ะ เฮ็ดยังบ่ได้ดอกพี่น้องมีลูกน้อย ปานนั้นว่าสิให้เอาอีกผู้หนึ่ง เอฟ ซี ก็ได้โอ้ยตายพอดี เลี้ยงไงแล้วก็สิมาเลี้ยงอีกผู้ที่ช่องอีกติ ก็เห็นนางอ้นสิคลอดก็ยังกินง้อต่างเรา ก็จะหวนน้องเคยเคยเฮออูพี่น้อง อูปี คอยโทรไปเขาบอกพับเมียนเด้ออย่าไปกางไว้แบบนั้นเด้อ เลยพากันพับเมียน เขาสิเอาไว้แง่งป้าพนะ พับเมียนก่อนว่าลูกย่อมคันละออกมา ถ้าแบบมันออกมาผมปันได้สิแง่งวะ ย่านแต่ขี้ข้านแง่งพอละ มันตื่นเต้นนะ ปานในเพชรพี่น้องค่ะ ไอเพชรคือกัน โอ้ยหน่อไม้สดๆแกงแซ่บแท้ๆได้นี่พี่น้องไปหายานางเขียวๆยานางก็ไปเอาเฮือนตะวันละเราปลูกไว้อยู่เฮือนเรา ปลูกไว้หรืออยู่ไสหรือเราไปเอาอยู่ไสบุ้ง แกงแซ่บๆกันนะ เผาถ่านขออยู่นี่ผู้ใดเอาเผานี่ได้เห็นละ ตั้งไฟ ตั้งไฟแกงหน่อไม้ ใช้แบนหาอีหลีนะโอ้ยได้หลายแท้ได้นี่พี่น้องเอ้ย เลาะแถวแคบมันนั่นซื่อๆเห็ดปวกก็มีไมแต่จะเห็ดปวกไก่น้อยเป็นระยอมระแยมข้านอยากเอา มาแล้วก็มุน แกงหน่อไม้กินเนาะตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องค่ะ กินน้ำมนต์เด้อ ปอกหน่อไม้อยู่ มาพี่เอาลูกมาเล่นพี่ เออจะหน่อยก่อน ต้มแซ่บเลยพี่น้องน้องมัน เอาล่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อสำนี่ละ เบิ่งพอเป็นกระใสเด้อพี่น้องเห็ดยังลงไปก็เบิ่งให้หมดเลยเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ไปเล่นไปเที่ยวกับอะไรแล้วบ้านเมืองเขาเป็นแนวนี้ หาอยากหากินไปพอสำนี่แหละ อยู่เพื่อนอยู่ชาติเขาเนี่ย อันใดซื้อก็ซื้ออันใดหาก็หาเนาะพี่น้องค่ะ ซื้อไรก็บ่มีเงิน แล้วมันก็บ่อยากทำดอกพี่น้องซื้อก็ได้ หาแบบนี้แหละมันหาเองเฮ็ดเองมันแซ่บสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้พรใหม่คลิปหน้า ไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ